สวัสดีจ้าเพื่อนๆ วันนี้ส้มพาเพื่อนๆมา หั่นต้นกล้วยเอาไปทำปุ๋ยหมักปีหน้านะจ๊ะ นี่เลยจ้ะเอาไว้ใช้ปีหน้า ก็จะหมักใส่ถังไว้เนี่ยจ้ะ ส้มก็ตัดเขาแล้วก็เอามาห่อจะห่อเขาไว้ เพื่อเขาจะได้โตเร็วๆ ปีหน้านะจ๊ะ ตัดเขาก็ได้หลายต้นอยู่จ้ะเพื่อนๆเนี่ยจ้ะ ทั้งต้นเล็กต้นใหญ่ เดี๋ยวส้มก็จะหั่น ให้หมดเลยจ้ะ หั่นแล้วก็หมักไว้ในถังนี้ ถ้าถังนี้ไม่พอส้มก็มีอีกถังหนึ่งจ้ะเนี่ยจ้ะก็หั่นแล้ว ที่หั่นแล้วอยู่ในถังเนี่ยจ้ะ ไปเลยจ้ะเพื่อนๆไปหั่นกันเลยจ้าแต่ก่อนจะไปส้มก็ ขอขอบคุณเพื่อนเก่าและเพื่อนใหม่ที่เข้ามารับฟังและรับชมส้มนะจ๊ะ สำหรับเพื่อนใหม่ถ้าชอบส้มก็ฝากกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจยิ่งๆขึ้นไปด้วยนะจ๊ะ ขอบคุณล่วงหน้าจ้า มาจ้าเรามาหั่นต้นกล้วยกันเลยจ้า วันนี้อุณหภูมิก็อยู่ที่2 องศานะจ้าทุกอย่างเป็นน้ำแข็งเลยจ้า นี่แหละจ้ะก่อนจะหั่นก็ต้อง ใส่ถุงมือก่อนจ้า เพราะว่า วันนี้หนาวมากเลยจ้า อุณหภูมิอยู่ที่2 องศาจ้ะ ก็หั่นไป มีดก็คมดี คมดีเหมือนกันจ้ะเพื่อนๆเนี่ยจ้ะก็หั่นไป แบบนี้ หั่นเอา ไว้ใส่ ทำเป็นปุ๋ยหมักจ้ะ หมักเอาไว้ประมาณ 5-6 เดือน ก็จะใช้ในช่วงเดือนเมษาปีหน้านะจ๊ะ ในช่วงนั้นเขาก็ คงจะย่อยสลายเป็นปุ๋ยหมักอย่างดีเลยจ้ะ แล้วก็จะนำไปใส่ ต้นกล้วย บำรุง พวกที่ส้มห่อเอาไว้นะจ๊ะ <coughs> แบบว่าต้นกล้วยบำรุงต้นกล้วยนะจ๊ะ ตอนที่ ส้มอยู่บ้านคุณพ่อก็หลายปีดีดักแล้วล่ะจ้ะ ในช่วงนั้นก็ยังไม่ได้แต่งงาน อายุ15 ปีนะจ๊ะ บ้านคุณพ่อที่จังหวัดพิษณุโลก
ที่บ้านคุณพ่อก็ปลูก
คุณพ่อก็เลี้ยงหมูอยู่
สำปะหลังนะจ๊ะ
เยอะเหมือนกันจ้ะก็มีทั้งหมด15 ตัวในช่วงนั้น
ก็มีไร่
ก็พากัน
มันสำปะหลังเยอะอยู่จ้ะ
ไปหาอาหารให้น้องหมู ก็นำต้นกล้วยนี่แหละจะมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆแล้วก็มาตำผสมกับ
ไป
อาหารหมูนะจ๊ะก็ให้เขากิน ในช่วงนั้น หมูที่บ้านคุณพ่อก็กินง่ายอยู่จ้า
แล้ววันนี้จะเสร็จไหมเนี่ย
บางครั้ง เราก็ไปเอามันนะจ๊ะมันสำปะหลังที่ปลูก
ก็
แล้วก็สับสับแล้วก็ตากแห้ง
ได้เป็นหนึ่งต้นแล้วล่ะจ้ะ
เอาที่ตากแห้งนะจะมาตำ ตำแล้วก็ผสมกับอาหารหมูนะจ๊ะให้เขากินจ้า
หนาวก็หนาวจ้ะก็ทำได้ไม่นาน
ช่วงนั้นที่บ้านคุณพ่อปลูกมันสำปะหลังเยอะมากเลยจ้ะ
ก็จะทำกะว่าจะทำประมาณ หั่นแบบนี้ประมาณ1 ชั่วโมงจ้ะก็จะเข้าบ้าน
ก็ หลายสิบไร่อยู่จ้า พอปลูกเสร็จก็
เพราะว่า มันหนาว แล้วก็
<clears throat> ในช่วงที่ส้มไปใหม่ๆก็ไม่
ในช่วงที่ยืน
มีรถ
เท้าก็จะเริ่มเย็น
บดมันนะจ๊ะแบบตัดเป็นท่อนๆนะจ๊ะไม่มีจ้ะก็ต้องสับเอานะจ๊ะใช้พลังงานของคนสับเอา
เท้าก็จะเริ่มเย็นแล้ว
ก็ส้มก็ไปช่วยสับด้วยจ้ะก็มีพี่สาว
กลิ่นของต้นกล้วยก็จะหอม
พี่เขยแล้วก็พี่ชาย ก็เอาคนละเขียงนะจ๊ะก็สับสับสับ
กลิ่นแบบนี้คิด ถึงบ้าน
สับแล้วก็เอาไปตากนะจ๊ะ ก็ที่บ้านคุณพ่อกับบ้านคุณแม่ก็ไม่เหมือนกันจ้ะ บ้านคุณพ่อทำไร่
ไป
เป็นภูเขาที่จังหวัดพิษณุโลก
เดี๋ยวต้นเล็กๆ
บ้านคุณแม่ก็เป็นทำนานะจ๊ะ ทำนาทำสวน ก็เลยผิดกันนะจ๊ะ
ต้นเล็กๆจะหั่นง่ายจ้ะ
ที่บ้านคุณแม่ก็ทำนา หาปลา หาผัก ผักก็หากินง่ายๆ แต่บ้านคุณพ่อก็ทำไร่ไม่ได้ทำนาจ้ะ
หั่นไปสับไป
ทำแต่ไร่ ก็เป็นภูเขา ภูเขาแล้วก็มีหน่อไม้เยอะแยะเลย แล้วก็มีเห็ด แต่เห็ดส้มไม่เคยไปเก็บอาจารย์ไม่เคยไปเก็บที่บ้านคุณพ่อ
นี่ค่ะ สับ ง่ายๆอย่างนี้ก็ดีจ้ะนี่อันใหญ่
ส่วนเห็ดนั้นก็เคยไปเก็บที่บ้านคุณแม่จ้ะ
อันใหญ่
ตอนเป็นเด็กนะจ๊ะไปเก็บเห็ด
ทำแบบนี้
ละโงก แล้วต่อจากนั้นก็ไม่ได้เก็บอีกเลยจ้ะเพื่อนๆไปอยู่ที่จังหวัดตราด ก็ช่วงนั้นเป็นในเมืองนะจ๊ะ ก็กินแต่อาหารทะเล ปลาน้ำจืดไม่ค่อยได้กินนะจ๊ะตอนที่อยู่จังหวัดตราด <coughs> แต่อยู่ที่บ้านคุณพ่อกับคุณแม่ ปลาทะเลไม่ค่อยเห็นนะจ๊ะเพราะว่ามันอยู่ไกล ทะเลนะจ๊ะ ส้มก็ หั่นต้นกล้วยไปด้วยก็พากไปด้วยนะจ๊ะ ก็ช่วงนั้นไม่ได้คุย ไม่ได้เอาไมโครโฟนไปด้วยนะจ๊ะ ก็เลยต้องมา เอาเสียงพากใส่เอาจ้า ก็หวังแต่ว่าเพื่อนๆคงจะไม่ รำคาญนะจ๊ะ ก็สับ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  ก็ระวังมืออยู่จ้ะ ก็กลัวจะ สับมือตัวเอง แต่ก็พยายามระวังก็คงไม่เป็นไรนะจ๊ะ แต่ส้มก็สับได้ไม่นานนะจ๊ะกะว่าจะเอาให้เสร็จ ก็ไม่เสร็จนะจ๊ะเพื่อนๆก็ต้องหยุดเพราะว่ามันหนาวนะจ๊ะ เท้าของส้มก็ เริ่มจะชาแล้วจ้ะตรงเล็บนะจ๊ะ เริ่มจะชาแล้ว แล้วก็ตรงปลายมือ ปลายนิ้วมือนะจ๊ะก็เริ่มชาแล้ว ก็ พยายามกลั้นใจให้เสร็จแต่มันไม่เสร็จอะ ก็ทำไป ก็ผลสุดท้ายก็ต้อง เก็บเอาไว้นะจ๊ะแล้วก็มาต่อว่าจะมาต่อพรุ่งนี้นะจ๊ะ ก็เลย มาเล่าให้เพื่อนๆได้ชมกันนะจ๊ะ ต้นกล้วยปีนี้รู้สึกว่าจะ ต้นใหญ่กว่าปีที่แล้วจ้ะปีที่แล้วต้นไม่ใหญ่ขนาดนี้ เวลาปลูกกล้วยที่ประเทศอังกฤษก็ต้อง บำรุงนะจ๊ะ ถ้าไม่บำรุงเขาจะไม่โตเลยจ้ะ ส้มก็ได้ยินคุณครูโยบอกว่าที่เมืองไทย ปลูกกล้วยไม่ต้องบำรุงเขาเดี๋ยวเขาก็โตเองจ้ะแต่ที่นี่ไม่ได้นะจ๊ะที่นี่ต้องบำรุงจ้ะ เพราะว่าดินฟ้าอากาศไม่เหมือนกันนะจ๊ะ ที่นี่เป็นเมืองหนาว เป็นเมืองหนาวแล้ว ที่ส้มปลูกกล้วยนี้ก็ไม่ได้ว่าจะเอามากินหัวปลี หรือจะมากินกล้วยนะจ๊ะไม่มีจ้ะ ก็ปลูกไว้ใช้ใบนะจ๊ะ ปลูกไว้ใช้ใบของเขาแล้วก็ ให้เห็น ต้นกล้วย ก็เหมือนกับว่าอยู่เมืองไทยนะจ๊ะ ที่เมืองไทยไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็ต้องเห็นต้นกล้วยนะจ๊ะมีสิ่ง กล้วยกล้วยให้ได้เห็น ให้ได้ เป็นไม้มงคลอยู่ในบ้านนะจ๊ะส้มก็เลย ชอบปลูกเขา ตั้งแต่ปลูกมายังไม่เคยเห็นหัวปลีเลยจ้ะตั้งแต่ ปลูกมาที่อังกฤษนะจ๊ะยังไม่เคยเห็นเลยจ้ะ ตอนอยู่เมืองไทยส้มก็เคยปลูกกล้วยจ้ะปลูกที่จังหวัดพิษณุโลก ก็ไม่ได้บำรุงอะไรเขาเลยนะจ๊ะเขาก็เป็นเครือออกมาได้ดีมากเลยจ้ะเป็นกล้วยน้ำว้านะจ๊ะ ก็ปลูกเอาไว้ บางทีก็เอาไปขายที่ตลาดจ้า ก็เอาไปขาย คนก็ซื้อเอาไปทำกล้วยแขกนะจ๊ะกล้วยทอด ทำกล้วยทอดเวลาหน้าฝน ลูกของเขาจะใหญ่มากเลยจ้ะถ้าหน้าแล้ง ลูกจะเล็กไปหน่อยจ้ะเพื่อนๆ แต่ก็ ดีไม่เคยบำรุงเลยจ้ะ ก็ปลูกไว้ตรงขอบขอบไร่นะจ๊ะเขาเกิดเอง ก็ดีมากได้ใช้ทั้งใบตองแล้วก็ได้ใช้ กล้วย กินนะจ๊ะได้ก็ได้ใช้หัวปลีด้วย ส่วน หมก หยวก กล้วยใส่ไก่ส้มยังไม่เคยทำเลยนะจ๊ะแต่เคยกินตอนเป็นเด็กจ้ะ อร่อยมาก แต่ยังไม่เคยทำเลยจ้ะเพื่อนๆ แล้วมาอยู่ที่อังกฤษส้มก็อยากจะทำแต่ก็ยังไม่ได้ทำเลยจ้ะ หมกไก่ใส่หัวปลี โอ้ยใส่หยวกกล้วยนะจ๊ะ หั่นต้นกล้วยเสร็จแล้วก็จะได้ขนาดนี้ละจ้า ได้ทั้งหมดสองถังใหญ่ด้วยกันจ้า นี่ละจ้า แล้วก็มีถังเล็กด้วยจ้า นี่ละจ้า ก็ถังเล็ก ก็ได้ไปหน่อยนึง พยายามจะยัดเข้าไปให้ได้สองถัง แต่มันยัดไม่ลงนะจ๊ะเพื่อนๆ ส้มก็ต้องปิดฝาอีก ก็จะปิดทิ้งไว้ 5-6 เดือน แล้วก็จะเอามาใส่ต้นกล้วยเลยจ้า ไปแล้วละจ้าเพื่อนๆ ขอบคุณมากมายจ้า โชคดีมีความสุข บ๊ายบาย หวัดดีจ้า